วันนี้เจ้าคุณปู่มาสายครับ มาขายของอำเภอบ้านกรวด เพิ่งมา มานี่มานี่หนูหนูมานี่มาเนี่ย ตลาดนัดอำเภอบ้านกรวดครับวันนี้ทุกวันที่หนึ่งสิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด วันนี้วันที่หนึ่งด้วยครับเงียบเงียบเลขออก นี่ครับ มาแล้ว วันนี้มาสามโมงกว่า ปกติเขาจะมาสองโมง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนว่าอะไร ฮะดูดิ อ้าวกิน กินอย่าจะตะกะกินทีละอัน นี่ครับ เคี้ยวใจเย็นไหนฟันหน้าเหลือไหม ดูฟันหน้าเด้ อยู่อำเภอบ้านกรวดครับ เจ้าคุณปู่สวัสดีครับก่อนสวัสดีพี่ๆก่อนดิ <laughs> เดี๋ยวขายของก่อนครับแล้วค่อยกลับมานะครับ อ่ากินยังไงเลยอ้าว ไปไปเที่ยวเล่นไปไปร้านอื่นด้วยไปแล้ว <laughs> สวัสดีครับก่อน ครับ เขาอยู่บ้านกรวดนี่แหละครับ อันนี้ผมขายสมุนไพรครับ จะเป็นสมุนไพรพวกนวด พวกสมุนไพรแห้ง รากสามสิบพวกนี้แหละครับจะเป็นพวกสเปรย์ยานวดยาทา อันนี้สเปรย์ทาเวนอ่อน ยาเหลืองยาเขียวครับ อันนี้ลูกประคบ ปวดเมื่อย นี่แหละครับที่ผมขายอยู่ทุกวันนี้ครับพวกนี้นะฮะมานี่แล้วเจ้าคุณปู่แล้ว สวัสดีครับก่อน อ่าสวัสดีพี่ๆหน่อยดิ <laughs> แก่มากแล้ว หลังกลับแล้วเราอ่ะ <laughs> ไปไปเดินเล่นไป